ของเราเนี่ยตอนแรกมันจะไม่เป็นระบบกระจายน้ำจะเป็นระบบซ่อมพอได้งบมามันทำไม่ได้เพราะฝนมันไปกัดเซาะพื้นที่เพิ่มขึ้นตอนแรกเราก็นึกว่าจะไม่ได้นะครับนึกว่าจะเป็นแค่ฝันถ้าได้น้ำมาก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในตำบลเราดีขึ้นต้องดีขึ้นกว่าเดิมครับมีคำตอบเดียวครับ <laughs> พื้นที่เรามีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องแหล่งน้ำเรื่องจัดเก็บน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ เราเห็นทางจังหวัดนี่ส่งเรื่องมาท้องถิ่นใดมีความประสงค์จะขอรับการสนับสนุนโครงการเกี่ยวกับน้ำพอเราเห็นช่องทางเสียเอาน้ำเข้าให้กับพี่น้องประชาชนได้ก็ให้บอกกองช่างของเราเนี่ยตอนแรกมันจะไม่เป็นระบบกระจายน้ำ จะเป็นระบบซ่อมแหล่งน้ำขนาดเล็กทั้งที่หมู่2ที่หมู่6ทั้งที่หมู่1น้องที่เข้ามาสำรวจต้นปี65ยังไม่ได้รับผลกระทบจาก น้ำเท่าไหร่พอไปออกปล.4 ปล.5 มาพอได้งบมามันทำไม่ได้เพราะฝนมันไปกัดเซาะพื้นที่เพิ่มขึ้นบริเวณหน้ากว้างของแหล่งน้ำเราเนี่ยลำห้วยลำหนองเรากว้างขึ้น พอทำไม่ได้ก็เลยเรียนกับทางสถาบันเดียวกับคุณเพลินว่าเนี่ยชาวบ้านเขารู้ว่าเขาจะได้แล้วไม่อยากให้งบมันตกหมู่หนึ่งก็เลยเปลี่ยนเป็นระบบกระจายน้ำแล้วก็หมู่6ก็เปลี่ยนจากกั้นน้ำลำห้วยแดงเหมือนกันก็เปลี่ยนเป็นระบบกระจายน้ำคือซ่อมมันจะซ่อมยากเพราะมันกว้างขึ้นเนี่ยถ้าเราได้น้ำมาน้ำก็เหมือนชีวิตถ้าได้น้ำมาก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในตำบลเราดีขึ้นพอประสานแล้วก็ส่งไปที่จังหวัดจังหวัดก็ประสานสถาบันให้ ตอนแรกเราก็นึกว่าจะไม่ได้นะครับนึกว่าจะเป็นแค่ฝันพอมาสำรวจพออนุมัติแล้วก็ไปแจ้งชาวบ้านดีใจใหญ่เลยครับ <laughs> ชาวบ้านดีใจใหญ่เลยโอ้เป็นจริงหรือท่านนายกก็บอกนะพอเขารู้ว่าเขาจะได้ก็ดีใจครับ ก็ช่วยกันทำนะครับมีความสุขอยู่เส้นนี้ เขาจะมาทำเยอะครับ 30-40 คนมาช่วยกันวางท่อช่วยกันต่อท่อ ช่วยกันถมประชาชนที่เขาได้รับประโยชน์เขามาช่วยกันทำทีนี้น้ำของเราจะไม่เหมือนกันใน2หมู่หมู่6เขาจะใช้ระบบการสูบน้ำผ่านแผงโซลาร์เซลล์ที่การทำระบบกระจายน้ำเนี่ยเราทำเป็นเมนให้เฉยๆได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมคือเราได้งบมายกตัวอย่างเช่นของหมู่6มันได้มา 1,300 เมตรพอเรามาทำเสร็จแล้วชาวบ้านเขาก็มาร้องขอต่อนายกว่าเนี่ยมันเหลืออีกประมาณ200 เมตรจะให้ฉันไหมเนาะนายก <laughs> ก็มาพูดคุยนะแล้วก็ใช้งบอุดหนุนจากเทศบาลเรารวมแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าเมตรครับทีนี้พอได้ทุกหลังทุกที่แล้วได้ครบจำนวนก็ต้องทำมิเตอร์ไว้ครับมันจะได้ช่วยกันประหยัด ทำเสร็จปลายเมษาครับเกิดการเปลี่ยนแปลงประมาณสักพฤษภาเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะชาวบ้านเขาก็เริ่มมั่นใจว่ามีน้ำพอเขาก็เริ่มปลูกผักจะมีเลี้ยงกบอย่างคอกวัวที่เราไปดูเมื่อก่อนเขาก็ไม่กล้าปลูกหญ้าเพราะเขากลัวว่าถ้าเฉพาะใช้โซลาร์เซลล์เนาะอาจจะไม่เพียงพอพอมีน้ำประปาเข้าเขาก็ใช้ได้ปลูกหญ้าที่ดอกกระเจียวที่เราเห็นเมื่อก่อนไม่มีนะครับพอน้ำมาเขาก็เริ่มมั่นใจที่ทำได้ปลูกพืชผักสวนครัวคืออยากให้ลดรายจ่ายครับแทนที่ว่าเราจะไปซื้อเช่นมะเขือเช่นบวบเช่นแตงพวกนี้ซื้อข้างนอกเราก็ไม่ประกันในความปลอดภัยในเรื่องสุขภาพเขาอันที่สองคือเพิ่มรายได้ซึ่งอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าถ้ามันนานๆมันซึมลึกพอได้น้อยต้องออม <laughs> ไม่ใช่ไปจ่ายอย่างอื่นอันที่สามคือแบ่งปันครับเหลือกินเหลือรับประทานเนี่ยญาติพี่น้องก็แบ่งปันกันไปหลายคนก็ถามนายกว่านายกเกี่ยวน้ำประปาจากหมู่บ้าน ไปให้ชาวไกลๆใช้ได้ไงพวกเราจะพอกันไหมเขาชาวบ้านข้างในนะพันกว่าหลังคาเรือนนายกก็ว่าเอาแล้วพวกข้างนอกเขาเป็นคนบ้านเราไหมเขามีสิทธิ์เท่าเราไหมถ้าสองอย่างตอบว่าเหมือนกันหมดก็แสดงว่าต้องส่งให้เขาถ้าเราทำได้3อย่างลดรายจ่ายเนาะเพิ่มรายได้รู้จักการแบ่งปันเนี่ยสังคมเราจะอยู่สงบสุขสังคมจะดูดีขึ้นเลยครับคุณภาพชีวิตเขาก็ดีขึ้นครับ คนไหนที่ใช้น้ำให้รวมกลุ่มกันต้องมีมาตรวัดน้ำในการใช้น้ำเก็บราคาถูกเพื่อเป็นสารตั้งต้นงบตั้งต้นในการดูแลและซ่อมแซมนะครับสองคือบริหารในรูปของคณะกรรมการเนี่ยก็เลือกกันเองว่าคนไหนเป็นประธานคนไหนเป็นเลขาคนไหนเป็นรองคนไหนเป็นเหรัญญิกอันที่3คือต้องวางแผนเขียนความต้องการตัวเองว่าจะทำอะไรเช่นต้องการเลี้ยงวัวต้องการปลูกหญ้าต้องการปลูกพริกถ้าพืชผักสวนครัวเราก็เอากลุ่มเนี้ยไปให้เกษตรจังหวัดก็ดูว่าเขามีพันธุ์พืชไหมมีอะไรไหมพวกเลี้ยงกบ ก็ต้องให้ประมงเข้ามาดูเลี้ยงกบเลี้ยงปลาพวกนี้นะ ผมจะบอกกับเขาตลอดเวลาว่าอย่าให้มันเป็นสุสานร้างนะ <laughs> กลุ่มพวกนี้ ท่านให้เงินพวกเรามาหลายทั้งหลายทั้งเยอะทั้งแยะเนี่ยอย่าให้มันหยุดเพราะมือเราต้องให้ไปได้ต้องดีขึ้นกว่าเดิมครับมีคำตอบเดียวครับ <laughs> มีความสุขครับมีความสุขมาก เรายกระดับคุณภาพชีวิตเขาได้คือทุกครั้งที่เห็นชาวบ้านเขาปลูกผักทำอาหารจากผลผลิตเขาเองเนี่ยเราจะมีความสุขมากครับความปลอดภัยจากสารพิษเขาจะดีขึ้นครับแล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอเนาะ โชคดีมากเลยครับเป็นบุญเป็นบารมีเนาะพี่น้องเราได้รับงบประมาณสนับสนุนเพื่อจะมาพลิกชีวิตของพี่น้องประชาชนครับ สร้างคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นครับพวกเราทุกคนขอสัญญาว่าสิ่งที่เราได้มาจากทุกแหล่งที่เนี่ยเราจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ขยายผลมีความต่อเนื่องแล้วก็มีความยั่งยืนครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นหัวใจหลักเลยนะของคนไทยหรือคนทั้งโลกเนาะเป็นแนวพระราชดำริที่คือมันจะเหมือนจิ๊กซอว์นะครับ ครอบครัวดีในร้อยครอบครัวดีก็เหมือนจิ๊กซอว์ร้อยตัวต่อกันก็ทำให้สังคมดีพอประมาณมีความพอเพียงแล้วก็มีเหตุผลเนี่ยมันจะคุ้มกันเขาได้ชีวิตเขาไม่ล้มเหลวแน่นอนครับ ผมเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงครับ